สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้ครับผมพามารีวิวคันนี้เป็น Ford Ranger ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับผมตัวสปอร์ตคันนี้ครับแต่งด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นทรงของตัว Victor นะครับผมไม่ว่าเป็นชุดกระจังหน้าตัวนี้เลย กระจังหน้านะครับเป็นของ Victor นะครับจะเป็นสีดำเงานะครับผมดูสวยเลยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี สามดวงนะครับตรงนี้กระจังหน้าตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นทรงนิยมเป็นทรงมาเฟียนะครับแล้วก็เข้ามาเข้าเซตนะครับกับตัวชุด กันชนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นครอบครอบนะครับเป็นสเกิร์ตครอบนะของตัว Victor คือคันนี้เป็นสีดำอ่าเป็นสีเทาดำนะครับผมตัดกับสีดำเงานะครับเห็นไหมครับ ดำเงาทั้งคันเลยไม่ว่ากันชนนะครับผมหรือตรงแก้มข้างของเขาตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับสี อ่า เป็นของเอกลักษณ์ของตัว Victor ตัว Victor ตัวนี้จะเป็นทรง วี สอง นะครับผม อ่าสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้ครับจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงทรงใหญ่นะครับผมจะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีเทาดำของตัวรถ เห็นไหมครับสวยงามเลยของคันนี้ ของตัว Victor นะครับไฟนะครับก็จะมีไฟอ่าเป็นไฟนะครับเป็นไฟสี่เหลี่ยมนะครับสองข้างเลยนะครับสวยงามเลยนะครับเวลาสมาสถานะนะครับที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ ส่วนไฟหน้าของเขานะครับตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับมีไฟ Daytime ขนาดใหญ่เลยนะครับ Daytime Running Light นะครับขนาดใหญ่เป็น C clamp แล้วก็ไฟด้านในตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแผง แอล อี ดี จะอยู่ด้านข้างส่องไปที่โคมทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายนะครับส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับก็จะติดข้างใดข้างหนึ่งองศาที่เราเลี้ยวนะหรือสามารถเปิด on ติดทั้งสองข้างได้ หน้าบิดหล่อๆของตัว Victor นะครับคันนี้เลยถ้าสนใจนะครับทักผมมาได้เลยนะครับอยากได้แต่งเป็นสไตล์แบบนี้แล้วก็คิ้วนะครับคิ้วล้อตัวนี้เป็นโป่งล้อนะครับของตัวของ Victor นะครับจะแตกต่างครับของตัวเอ่อ Raptor นะครับมีเอกลักษณ์ครับสัญลักษณ์คำว่า Victor ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับสวยงามเลย ส่วนล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้วของ Oasis ตัวนี้ ล้อแม็กก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินตัดเห็นไหมครับ ดูเท่นะครับดูสไตล์เท่ไปอีกแบบเลยของ Oasis ส่วนยางนะครับส่วนยางตัวนี้จะเป็นยางอ่า สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ คันนี้นะครับผมคันนี้เราจะไม่ได้ยกนะครับเพราะยางเราก็จะไม่ได้เป็นยางออฟโรดนะครับคันนี้เลี้ยวองศาจะไม่ติดนะครับคันนี้ก็ไม่ได้ยกสองนิ้วช่วงล่างของตัวสปอร์ตดีอยู่แล้วนะครับเป็น monotube นะครับดีอยู่แล้ว ก็มีเฉดสีที่เราเล่นนะครับ เบ้าร่องมือก็เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกันเห็นไหมครับ ส่วนภายในนะครับของตัวสปอร์ต นะครับจะเป็น สีนะครับสีดำนะครับ ตัดกับสีโครเมียมเห็นไหมครับ หน้าจอกลางนะครับ ขนาดสิบนิ้ว นะครับก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับของคันนี้ ส่วนเบาะนะครับ ผมก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ มาจากโรงงานเลย ส่วนด้านบนนะครับ ผมตัวนี้ตัวเป็น roll bar เหล็กนะครับ ของเป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ จะเป็นไฟ ถอยด้วยนะครับ เราก็จะเออเป็นไฟเบรกนะครับ ผมแล้วก็เป็นไฟถอย เห็นไหมครับไฟถอยด้านข้างเลยเป็นของ Outlander นะครับทรงนี้เป็นทรงสวยเลยนะครับ เป็นทรงปืนกลนะแต่เป็นของยี่ห้อของแบรนด์ของ Outlander เขานะครับ ส่วนด้านท้ายตัวนี้นะครับ ผมไฟนะครับของไฟตัวนี้จะเป็นไฟของตัวสปอร์ตนะครับ เวลาผมเปิดประตูสถานะนะครับ ผมไฟก็จะโชว์นะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟของที่มากับรถนะนะครับผมจะเป็นตัวสปอร์ต อ่าเป็นการรมดำนะครับ ใส่ชุดครอบสีดำเงาเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตัวฟอนต์ F O R D ตัวนี้จะเป็นฟอนต์เอ่อตัวนี้จะเป็นชุดครอบนะครับกันกระแทกฝากระบะท้าย นะครับ F O R D ตัวนี้ก็จะเป็นการตัดเฉดสีนะครับ เป็นสีดำเงาตัด แล้วก็ อะคริลิกนะครับ ผมด้านล่างเป็นคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นอะคริลิกนูนครับติดเข้าไป แล้วตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีเหล็กนะครับ torsion bar นะครับเป็นคานเหล็กนะครับอยู่ด้านล่าง เป็นการผ่อนแรงนะครับ ผมมีน้ำหนักเบาปกติเนี่ย gen ก่อนนะครับ จะมีเฉพาะตัว Wildtrak เท่านั้นนะครับผมแต่เนี้ยดีสปอร์ตก็ได้ตัวนี้ด้วย นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยนะครับอันนี้ เป็นกล้องถอยหลัง มีที่เหยียบขึ้นนะครับ ชาบันไดข้าง นะครับเหยียบขึ้นด้านบนนะครับ ผมโอเคนะครับคร่าวๆครับตัวนี้นะครับ ผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ผมตัวนี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ ผมวันนี้ไปเร็วๆเลยไปรัวๆเกินลองมาปรึกษาผมได้โทรมาพูดคุยอยากได้สปอร์ตมี option อะไรบ้างอยากแต่งสไตล์ไหนนะครับ ผมเดี๋ยวโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ยังตัดสินใจไม่ได้อยากเอ่อยังไม่รู้รุ่นนะครับ รุ่นไหนลองโทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ผมเพราะวันนี้ฝนตกแล้วอาจจะรีวิวได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมลองมาพูดคุยกันนะครับว่าแต่งแบบไหนชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถพูดคุยกับผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ